ข่าวดีรัฐบาลช่วยเหลือ สาม กลุ่ม งวดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนเงินสดเข้าบัญชี รายละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางช่วยเหลือต่อเนื่อง งวดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลโอนเข้าบัญชีวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ได้รับสิทธิมี สาม กลุ่มได้แก่ เงินอุดหนุนบุตร เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยผู้พิการ ช่วยเหลือรายละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท กลุ่มที่ หนึ่ง เงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ รัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี หกร้อย บาท สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อรับเงินจากโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร หากผู้ปกครองเด็กมีความประสงค์รับสิทธิ ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรได้ตลอด โดยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.จะจ่ายให้เด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาทไปจนถึงอายุ หก ขวบ ซึ่งเด็กที่ลงทะเบียนจะต้องอายุไม่เกิน หก ขวบ หลักเกณฑ์และการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรมีดังนี้ ผู้ปกครองที่มีสิทธิลงทะเบียนมีดังนี้ จะต้องมีสัญชาติไทย เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย ส่วนเด็กที่มีสิทธิรับเงินอุดหนุนบุตรมีดังนี้ จะต้องเป็นเด็กแรกเกิดที่มีสัญชาติไทย พ่อแม่มีสัญชาติไทยหรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า หก ปี อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน สำหรับสถานที่รับลงทะเบียน ผู้ปกครองสามารถลงทะเบียนได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงดังนี้ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาล ต่อไปกลุ่มที่สอง เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ต่อไปกลุ่มที่สาม เบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เลขที่ สองร้อยห้าสิบห้า อาคาร หกสิบ ปีกรมประชาสงเคราะห์ ถนนราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สาม หนึ่ง หนึ่ง หรือ สาม หนึ่ง สาม สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ